สวัสดีครับผมวันนี้จะพามาชมเหรียญ อีกเหรียญนะครับที่ น่าสะสมนะครับผมไว้ สักการะบูชานะครับผมให้เกิดโชคเกิดลาภนะครับผมคุ้มครองนะครับ เป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายนะครับผม เหรียญพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะครับผม จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผม เหรียญนี้ เป็นเหรียญพ.ศ. 2505 นะครับผม เป็นเหรียญเล็กๆนะครับผม เหรียญกระดุมนะครับผม ก็ เหรียญนี้เป็นเหรียญแท้นะครับผม เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ก็ ตัวหนังสือคมชัดเลยครับผม ก็สวยงามมากครับ ตัวหนังสือคมชัดนะครับผม พิมพ์คมชัดเลยนะครับผม แต่ก็เป็นเหรียญผ่านการใช้งานนะครับผม แต่ก็ ถือว่าเหรียญที่ สภาพยังสวยนะครับผม เหรียญนี้เป็นเหรียญแท้นะครับผม สังเกตตัวหนังสือคมชัดเลยครับ พิมพ์ยังคมชัดเลยครับผม ก็สวยงามครับก็เป็นอีกเหรียญนะครับที่น่าสะสม ไว้ สักการะบูชานะครับผมยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ ให้เกิดโชคเกิดลาภนะครับผม ให้เกิดความอุ่นใจ เวลาไปไหนมาไหนนะครับผม ให้เกิดความอุ่นใจเวลาไปไหนมาไหนนะครับผมเกิดโชคเกิดลาภ คุ้มครอง ครับ ก็เป็นเหรียญ ที่ น่าสะสมพุทธคุณดีนะครับผม ก็สวยครับเหรียญนี้ครับ เหรียญพ่อท่านคล้ายนะครับผมจังหวัดนครศรีธรรมราช พ.ศ. 2505 นะครับผม เหรียญกระดุมครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ